สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Master ATM นะครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกม LonaRPG ความเดิมจากตอนที่แล้วก็คือผมกลับมาที่แคมป์ฟิชแมนและพบว่าพวกเขาได้ถูกเผ่าพันธุ์มนุษย์สังหารจนเกลี้ยง เหตุการณ์นี้สะเทือนใจผมอย่างมากเลย ผมจึงขอกลับไปที่หมู่บ้านของมนุษย์อีกครั้ง เพื่อดูว่าทำไมพวกเขาถึงใจคอโหดเหี้ยมกันขนาดนี้ และเมื่อผมเดินทางกลับมาที่หมู่บ้าน ทุกสิ่งทุกอย่างก็เหมือนปกติ ผมจึงลองเข้าไปสำรวจในบ้าน เพื่อว่าเราจะพบอะไรที่มันแปลกประหลาด ผมได้เจอกับผู้หญิงคนหนึ่งที่อาศัยอยู่ในบ้านเพียงลำพัง ดูเหมือนว่าเธอจะเป็นคนที่ศรัทธาในลัทธิของนักบุญ และเมื่อผมลองพูดคุยกับเธอ เธอจะบอกว่าในที่สุดก็มีทหารรับจ้างมานี่สักที ขอขอบคุณเหล่านักบุญที่ได้ดลบันดาลใจทหารรับจ้างคนนี้ให้เดินทางมาถึงนี่ ดูเหมือนว่าเธออยากให้เราช่วยเหลืออะไรบางอย่าง เธอจะเริ่มอธิบายให้เราฟัง ช่วงนี้นอกหมู่บ้านของเธอได้เกิดความวุ่นวายอยู่บ่อยๆ แต่พวกผู้ชายใช้ประโยชน์จากความวุ่นวายที่เกิดขึ้น ออกไปลักพาตัวเด็กสาวจากภายนอก มากักขังไว้ในโกดังด้านซ้ายของหมู่บ้านแห่งนี้ เธอจะขอร้องกับเราให้ไปช่วยเด็กสาวที่น่าสงสารเหล่านั้นออกมาจากโกดังและพามาส่งที่บ้านของเธอ และเมื่อเรารับปากว่าจะทำภารกิจนี้ และที่สำคัญ พวกผู้ชายในหมู่บ้านไม่ยอมให้ผู้หญิงเข้าใกล้โกดังนั้นเลย และยิ่งตัวของเราเป็นคนนอกแล้วด้วย ยิ่งไม่ได้เด็ดขาด เอาเข้าจริงๆ หมู่บ้านนี้ก็ดูเป็นหมู่บ้านที่ปกตินะ แค่มีมนุษย์ปลาถูกแขวนประดับเอาไว้กลางหมู่บ้านเท่านั้นเอง แต่ที่น่าสงสัยก็คือทำไมโกดังที่ผมจะต้องเข้าไปสำรวจ ถึงได้มีพลธนูเฝ้าอยู่หน้าโกดัง ผมจึงบอกให้สมาชิกในปาร์ตี้รอตรงนี้ก่อน ผมจะแอบเข้าไปดูลาดเลา และการที่มีเวรยามเฝ้าถึง2คนที่หน้าทางเข้า แสดงว่ามันต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่สำคัญกับหมู่บ้านนี้แน่ๆ บางทีอาจจะเป็นความลับที่เหล่ามนุษย์ปลาถูกสังหารทั้งแคมป์ก็เป็นได้ และเมื่อผมเดินไปถึงด้านในสุด ตัวของเราจะได้ยินเสียงสัตว์ เสียงของลิง พร้อมกับเสียงครางอย่างเมามันของชายหนุ่มว่ามันแน่นมากนี่มันสุดยอดจริงๆ ชาวบ้านเอจะสบถออกมาอย่างหยาบคาย ว่าอีจ๋อตัวนี้มันได้ตายห่าไปแล้ว เวรจริงๆ แต่ชาวบ้านบีกลับบอกว่านี่มันสุดยอดไปเลย มันยอดเยี่ยม มันดีกว่าผู้หญิงจริงๆซะอีก ดีกว่าของอีแกที่อยู่ในบ้านของฉันเยอะเลย เหตุการณ์นี้ทำให้ผมรู้สึกอึ้งมากๆ เหล่าเด็กสาวที่ถูกผู้ชายในหมู่บ้านลักพาตัวไป ก็คือลิงตัวเมียเหรอเนี่ย มันมีจริงๆเหรอวะคนที่เอากับลิงอ่ะ ไอ้เหี้ย หลายสิ่งหลายอย่างผมเตรียมใจไว้แล้วก่อนที่จะเล่นเกม LonaRPG แต่สำหรับสิ่งนี้ผมคาดไม่ถึงจริงๆ ว่าจะสามารถมีได้ในโลกของ Sword and Magic แบบนี้นะ และเมื่อผมช่วยเจ้าลิงน้อยได้สำเร็จและพยายามจะย่องพามันหนีออกไปจากโกดังเก็บของไม่ว่ายังไงก็ตามท้ายที่สุดแล้วเหล่าชาวบ้านจะรู้ว่าผมคือผู้บุกรุกที่ได้ขโมยลิงออกไปจากโกดังส่งผลให้ชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านแห่งนี้หันมาโจมตีผมโคโคน่าเจ้าหมาและเจ้าลิงก็ไม่มีข้อยกเว้น โหลด save กลับมาอีกครั้งผมพาเจ้าลิงออกจากโกดังได้สำเร็จและทางเดียวที่จะสามารถพาเจ้าลิงน้อยไปส่งให้กับผู้หญิงคนนั้นอย่างปลอดภัยได้ก็คือต้องสังหารคนทั้งหมู่บ้านเท่านั้นต้องขอสารภาพเลยว่าการต่อสู้กับคนทั้งหมู่บ้านเป็นอะไรที่ยากมากๆผมใช้เวลาเกือบ2ชั่วโมงสำหรับการทำภารกิจนี้ผมตายและโหลด save นับครั้งไม่ถ้วนเลยและวิธีการที่ผมใช้ผ่านภารกิจครั้งนี้จริงๆก็คือสังหารคนทั้งหมู่บ้านและค่อยไปช่วยลิงเพื่อนำไปส่งกับผู้หญิงคนนั้นอย่างปลอดภัย และเมื่อเรามอบลิงน้อยให้กับผู้หญิงคนนั้นเธอจะมอบรางวัลที่เธอได้สัญญาไว้ให้กับเราและขอขอบคุณเหล่านักบุญที่เป็นแสงสว่างนำพาเรากลับมาได้อย่างปลอดภัยผมเบื่อจะพูดคุยกับพวกคลั่งศาสนาในเกมนี้มาก กูสังหารคนทั้งหมู่บ้านเพื่อช่วยลิงตัวเดียวกลับมาให้มึง มึงกลับไปขอบคุณนักบุญที่เป็นคนนำพากูมาเจอมึงเนี่ยนะ พอเลยผมไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวอะไรกับไอ้พวกศาสนานั่นอีกแล้วล่ะปาฏิหาริย์ไม่มีหรอกมีแต่ความงมงายทั้งนั้น กลับมาสู่การเดินทางในแผนที่โลกผมได้พบกับขบวนคาราวานที่ถูกทิ้งเอาไว้ผมจึงลองเข้าไปสำรวจดูเผื่อว่าครั้งนี้อาจจะได้เจอสมบัติจริงๆบ้างก็ได้ และในขณะที่ผมกำลังเดินสำรวจใกล้ๆชายคนหนึ่งได้ตะโกนร้องขอความช่วยเหลือจากการถูกพวกฟิชแมนที่เสียสติโจมตีนอกจากนี้ชายคนนั้นยังวิ่งมาด้านหลังเราและพยายามผลักเราให้เข้าสู่การต่อสู้ และเมื่อการต่อสู้ได้จบลงผมและชายคนนั้นมีชีวิตรอดจากการถูกโจมตีครั้งนี้เขาจะรู้สึกซาบซึ้งบุญคุณของเราที่ได้ช่วยเหลือเขา จากนั้นเขาจะนิ่งเงียบและมองเราด้วยสายตาแปลกๆพร้อมกับถามว่าเราเป็นผู้หญิงหรือเปล่าเนี่ยซึ่งตัวเราจะบอกว่าใช่เราเป็นผู้หญิงทำไมเหรอมีอะไรหรือเปล่าชายที่เคยถูกเราช่วยชีวิตเอาไว้เขาจะไม่ได้พูดอะไรแต่จะเข้ามาโจมตีเราทันที เอาเข้าจริงๆประโยคคำถามนี้ก็เคยออกมาจากปากพวกฟิชแมนแต่พวกเขากลับไม่ได้ทำอะไรผมเลยแม้แต่น้อยและจากประสบการณ์ที่ผมได้พบเจอมาในเกม LonaRPG ถ้าจะให้พูดกันตามตรงแล้วเผ่าพันธุ์มนุษย์นี่แหละน่าหวาดกลัวที่สุด และตอนนี้ผมก็คิดว่าน่าจะได้เวลาที่เราจะต้องกลับไปหาเซซิลี่เพื่อให้คำตอบที่ชัดเจนกับเธอว่าเราจะช่วยเธอปล้นทาสหรือไม่
สวัสดีโลน่า สรุปเธอจะไปด้วยไหม
แม้ผมจะไม่อยากยุ่งเรื่องการเมือง แต่คำร้องโดยตรงจากเซซิลี่มันหมายความว่าเธอต้องการความช่วยเหลือจริงๆ ผมก็เลยตอบตกลงที่จะช่วยเหลือเธอในการปล้นทาสครั้งนี้ เซซิลี่จะยืนอึ้งไปพักหนึ่งและเอ่ยอย่างเขินอาย
ว่ากันตามตรง นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันเตรียมใจ ฉันคิดว่าเธอน่าจะปฏิเสธพวกเราซะอีก
ส่วนลุงเกเรตก็จะส่งสายตาเป็นเชิงขอบคุณให้กับเรา จากนั้นปาร์ตี้ปล้นทาสก็มุ่งหน้าไปสู่จุดหมายที่อยู่ห่างไกลออกไปทางเหนือของเมือง Noer เซซิลี่จะบอกว่าจุดหมายปลายทางจะอยู่บนเส้นทางสำหรับการเดินทางไปป้อมปราการหายนะ หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือ Doom Fortress และเมื่อลงเข้ามาสู่โหมดสำรวจเซซิลี่จะมอบหน้าที่ลาดตระเวนให้กับเราไปสำรวจบริเวณด้านหน้าดูว่ามีคนของเธอรออยู่หรือเปล่า ในระหว่างที่ผมกำลังสำรวจมีเสียงปริศนาตะโกนมาจากพุ่มหญ้าว่าฟ้าร้อง ตัวเราจะตกใจจนทำอะไรไม่ถูก เสียงปริศนาดังมาจากพุ่มหญ้าอีกครั้งว่าฟ้าร้อง ในขณะที่ตัวเรานั้นกำลังงงงวยกับสัญญาณ เกรแรตจะรีบเดินผ่านเราไป เขาจะเอ่ยอย่างแผ่วเบาว่าฟ้าแลบ บุคคลปริศนากระโดดออกมาจากพุ่มหญ้า เกรแรตจะเอ่ยถามทั้งสองคนว่าอดัมล่ะไปอยู่ไหนแล้ว พวกทหารรับจ้างจะอ้ำอ้ำอึ้งอึ้งแล้วก็บอกว่าพวกเขาไม่รู้เหมือนกันว่าอาดัมไปไหน พวกเขาติดต่ออาดัมไม่ได้เลยในช่วง 3-4 วันที่ผ่านมา ส่วนตัวของเรารู้ดีว่าอาดัมไปไหนก็ได้แต่นิ่งเงียบเอาไว้ ปล่อยให้ทุกคนนั้นสงสัยต่อไป จากนั้นเซซิลี่จะเข้าเรื่องทันที ด้วยการถามถึงสถานะสินค้าที่เธอกำลังมาปล้น พวกทหารรับจ้างจะแจ้งว่าสินค้าล็อตนี้มีจำนวนมากกว่าปกติ รวมไปถึงคนคุ้มกันด้วยเซซิลี่จะยักไหล่แล้วบอกว่าเรื่องนี้ปล่อยให้พวกเธอจัดการเอง จากนั้นเธอก็เรียกชื่อเรา เธอจะบอกให้เราทำเหมือนครั้งที่แล้ว เหมือนตอนที่ช่วยเธอออกมาจากกลุ่มโจรลักพาตัว เกมจะให้เราตอบ2อย่างคือ ได้แบบหนักแน่นกับได้แบบไม่มั่นใจในตัวเอง ซึ่งผมตอบว่าได้แบบไม่มั่นใจในตัวเองอะนะ เซซิลี่จะพูดหยอกกับเรา ว่าครั้งนี้เธอน่าจะขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านเยอะเกินไปจริงๆ แต่นี่คือการต่อสู้เพื่อสิทธิและเสรีภาพของทุกคน เอาหน่อยแล้วกันลอน่า และตอนนี้ผมก็พาทั้งปาร์ตี้มาถึงจุดหมายปลายทาง เซซิลี่จะบอกว่าพวกทาสที่ถูกจับมาคงจะอยู่ด้านหน้านี้แหละ ในระหว่างที่ผมสำรวจมาเรื่อยๆ เราจะได้เจอกับคนคุ้นหน้าคุ้นตาหนึ่งคน และคนคนนั้นก็คือเจ้าหน้าที่เพียงคนเดียวของธนาคารที่เราจะสามารถฝากของได้ มานีจะพูดคุยกับพ่อค้าทาสว่าจำนวนของทาสที่จับมามันไม่ตรงกับยอดซื้อขายที่กำหนดเอาไว้ แต่พ่อค้าทาสจะพยายามอธิบายว่าคนในซิบิลิสแทบจะไม่เหลือให้เขาจับอีกต่อไปแล้ว มานีจะพูดกับพ่อค้าทาสด้วยความเย็นชาว่าทุกสิ่งทุกอย่างต้องเป็นไปตามสัญญาเท่านั้น เจ้านายของเธอไม่ควรจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องนี้ พูดจบมานีก็เดินออกไปเฉยๆพร้อมกับบริการของเธอ และปล่อยให้พ่อค้านั้นยืนกัดฟันด่าเธอลับหลังอย่างโกรธเกรี้ยวเพราะการซื้อขายครั้งนี้ล้มเหลวไม่เป็นท่า ในขณะเดียวกัน คนที่เฝ้ายามอยู่ก็บ่นเกี่ยวกับเรื่องฝนตก ทำให้ในตอนนี้มียามเฝ้าทาสเพียงแค่4คนเท่านั้นท่ามกลางสายฝน เซซิลี่จะชี้ไปที่เป้าหมาย เธอจะบอกกับเราว่าทาสมากมาย รอให้พวกเราไปปลดปล่อยอยู่ ตัวเราจะหันไปถามเซซิลี่ว่ามันจะเป็นไปได้จริงๆเหรอที่เราจะจัดการกับยามตั้ง4คนน่ะ ไม่มีแผนอื่นแล้วจริงๆเหรอ เซซิลี่จะบอกว่านั่นเป็นหน้าที่ของเรานะ ไม่ใช่ของเธอสักหน่อย แต่ถ้าแผนของเราไม่เข้าท่าจริงๆ ก็ให้วิ่งกลับมาหาเธอแล้วกันนะ ส่วนลุงเกรแรตก็ให้กำลังใจเราเช่นกัน เกมจะขึ้นแจ้งเตือนว่าพยายามทำให้ยามทั้ง4คนนั้นหมดสภาพจากการต่อสู้ ไม่ว่าจะเป็นการติดสถานะมึนงงหรือถูกสังหารก็ตาม โอเค ถ้าไม่สู้กันตรงๆก็น่าจะพอไหวอยู่แหละ
เธอทำได้ดีมากๆเลยลอน่า ได้เวลาคืนอิสรภาพให้กับพวกเขาสักที
และเมื่อทาสได้รับการปลดปล่อย พวกเขาจะถามว่าเราคือใคร คนที่จะมาซื้อทาสไปอยู่ไหนซะแล้ว มีอะไรให้พวกเขากินบ้างไหม
ตอนนี้พวกเจ้ามีอิสระกันแล้วนะ อยากทำอะไรก็ทำสิ
เหล่าทาสจะเริ่มตั้งคำถามว่าอิสระอย่างนั้นเหรอ
ใช่ เจ้าเป็นอิสระแล้ว อยากทำอะไรเจ้าก็ทำเลย
แต่กลับมีทาสหนึ่งคนที่ถามออกมาถึงเรื่องอาหารการกิน
ฮะ ข้าไม่เข้าใจ
เหล่าทาสจะบอกว่าพวกเขาหิว การเป็นทาสเท่านั้นจะทำให้พวกเขามีอะไรกินบ้าง อย่างน้อยๆเป็นทาสก็ไม่ต้องอดตาย ในขณะที่มีบางคนเริ่มโวยวาย เพราะตอนนี้เขากำลังดูแลลูกๆของเขาให้ปลอดภัย ด้วยสัญญาที่เขาเต็มใจจะมาเป็นทาส แล้วอย่างนี้ลูกๆเขาจะเป็นยังไงต่อล่ะ ลองมองไปรอบๆสิ สัตว์ประหลาดมีอยู่ทุกหนทุกแห่งเลย เหล่าทาสที่ถูกเราช่วยออกมาจะเริ่มตั้งคำถามว่านักผจญภัยอย่างเราสามารถรับผิดชอบและช่วยชีวิตพวกเขาทุกคนได้หรือยังไง อย่างน้อยๆ นายทาสก็ให้อาหารเขาเยอะมาก รวมไปถึงความปลอดภัยที่ไม่เคยสัมผัสได้เหมือนกับตอนที่มีอิสระ
นี่เจ้าไม่ได้ให้เกียรติตัวเองเลยหรือยังไง ชาวอินคาแลนด์ควรมีสิทธิและเสรีภาพเป็นของตนเองนะ
เหล่าทาสจะเริ่มเบะปากและพูดจาถากถางซิซิลี่ออกไปว่า ฟังดูแล้วเป็นคนดีจังเลย แม่ขุนนางผู้สูงศักดิ์ชีวิตของท่านคงสบายมากๆเลยสินะ ถึงได้สามารถออกมาเล่นเป็นอัศวินช่วยเหลือผู้คนแบบนี้ เซซิลี่จะอึ้งมากกับคำพูดที่เธอได้ยิน จนปล่อยให้เวลาล่วงเลยไปอย่างที่เธอนั้นไม่รู้ตัว หนึ่งในเหล่าทาสได้เริ่มตั้งคำถามกับเซซิลี่อีกครั้ง ว่าจะเอายังไงต่อ หรือจะปล่อยให้พวกเขายืนตากฝนอย่างนี้ต่อไป ถ้าไม่มีแผนต่อจากนี้ พวกเขาจะกลับไปหาพ่อค้าทาสเพื่อรายงานทุกอย่าง บางทีเหล่านายทาสอาจจะมอบอาหารมื้อพิเศษให้กับพวกเขา หรืออาจจะเป็นเหล้าก็ได้ จากนั้นพวกทาสก็แยกย้ายไปตามทางของตัวเอง
ไม่ไม่ไม่ทุกคนกลับมาก่อนอย่าไปนะทุกคน กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
ลุงเกแรตได้แต่ปลอบใจนายหญิงของเขา เขาจะพูดแค่ว่านี่แหละ สิ่งที่เรียกว่าประชาชน
ทำไมกันล่ะ ทุกอย่างมันเป็นอย่างนี้ได้ไง
ตัวของเราจะบอกความจริงกับเซซิลี่ว่า ชาวบ้านทั่วๆไปแบบเราก็เป็นแบบนี้กันหมดนั่นแหละ ดูเหมือนว่าตัวของเซซิลี่จะไม่มีแผนสำหรับรับมือเรื่องนี้ ทั้งในด้านของภารกิจและความรู้สึกส่วนตัว ลุงเกรัตจะช่วยดึงสตินายหญิงของเขา เขาจะบอกให้นายหญิงเขากลับกันได้แล้ว จากนั้นลุงเกรัตก็หันมาคุยกับเรา เขาจะบอกว่านายหญิงเซซิลี่อาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยในการทำความเข้าใจเรื่องพวกนี้ และได้มอบเงินรางวัลตามที่สัญญากันไว้ จากนั้นลุงเกรตก็พาเซซิลี่ออกไปจากปาร์ตี้ แม้ภารกิจของเราจะถือว่าเสร็จสิ้น แต่กลับกลายเป็นหนึ่งในความล้มเหลวของเซซิลี่แทน และสำหรับการผจญภัยผมก็คงจะพักเบรกแต่เพียงเท่านี้ละเพียงแต่ว่าผมขอไปพักในสถานที่ที่มันดูเหมือนจะพักได้หน่อยแล้วกัน เมื่อผมเข้าสู่โหมดสำรวจ ผมจะได้พบเจอกับก๊อบบินถูกเสียบเป็นลูกชิ้น และกับดักที่ถูกติดตั้งไว้อย่างดี เหมือนเอาไว้ต้อนรับแขกที่พวกเขาไม่ได้รับเชิญ และเมื่อสำรวจไปถึงด้านในสุด เราจะได้พบเจอกับบ้านเล็กๆหนึ่งหลัง พร้อมกับผู้หญิงแปลกๆหนึ่งคนที่กำลังตะโกนโวกเวกโวยวาย เธอจะบอกว่าเธอเห็นก๊อบบินอีกแล้ว ฆ่ามันเลย ตัวของเราจะรีบตะโกนออกไปว่าเราเป็นมนุษย์เราไม่ใช่ก๊อบบินยายป้าคนนั้นจะเริ่มเพ่งดีๆ จนมั่นใจว่าเราคือมนุษย์จริงๆไม่ใช่ก๊อบบิน เธอจะสั่งให้สามีของเธอนั้นลดธนูลง และดูเหมือนว่าสามีของป้าเขาจะกระดีกระดาเป็นพิเศษเลย ที่มีเด็กสาวเข้ามาในบ้านของพวกเขา ซึ่งมันออกหน้าออกตาจนป้านั้นต้องหันกลับไปตวาดว่าไอ้สารเลว แกอยากจะตายหรือยังไง ลุงแกจะแก้ตัวน้ำขุ่นคลักเลย โดยการอ้างว่าความชั่วร้ายได้เข้ามาหลอกล่อจิตใจเขาไปแป๊บหนึ่ง ป้าแกจะชี้หน้าแล้วพูดเบาๆว่านักบุญจะลงโทษแกอย่างหนัก บอกตามตรงผมไม่ไว้ใจคนบ้านนี้สุดๆเลยละแต่การที่พวกเขายังไม่โจมตีผมแสดงว่าเราอาจจะพอคุยกันได้นะ เพราะฉะนั้นผมจึงขออนุญาตพักการผจญภัยไว้แต่เพียงเท่านี้ หากข้อมูลผิดพลาดหรือมีการนำเสนอเนื้อหาเกินขอบเขตการรับได้ของผู้ชมก็ขออภัยณที่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจง่ายๆโดยการคอมเมนต์ใต้คลิปสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวไปก่อนนะ